ค่ะ ตอนนี้เอิงอยู่กับคุณหนึ่งแล้วนะคะ เจ้าของ Family Farm อยุธยา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหนึ่งเป็นคนริเริ่มทำฟาร์มปูนา
ใช่ค่ะ
ถามก่อนว่าปูนาเนี่ยปกติแล้วเขาเอาไปทำเมนูอะไรบ้างคะ
คือโดยทั่วไปคนที่จะรู้จักปูก็จะเป็นส้มตำเนาะ เป็นปูดอง
ค่ะ
ยำปูอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมน้ำลายไหล
อย่างที่ฟาร์มก็จะมีแปรรูปเป็นน้ำพริก เป็น signature ของเราเลย
น้ำพริก ค่ะ วันนี้ได้ชิมไหมคุณหนึ่ง
ใช่ ได้แน่นอน
วันนี้ได้ชิมด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเมนูใหม่ที่ยังไม่เคยทำที่ไหนเลย
ค่ะ คือเมนูอะไรคะ
จะเป็นปูจ๋าค่ะ
ปูจ๋าที่มาจากปูนา
ใช่ ก็จะ อ่า มาจากปูนาค่ะใช่
น้ำพริกน้ำปู
น้ำปูก็ได้ น้ำพริกก็ได้ค่ะ เหมือนน้ำพริกเผา น้ำพริกนรก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันปูอ่ะ คุณหนึ่งได้ด้วยไหม
อา ได้ มันปูก็จะเป็นอ่องมันปูค่ะ ที่นี่ก็จะมีขายเป็นมันปูสด
อ๋อ มีไขมันปูสดด้วยเหรอคะ
ใช่
นี่คุยกับคุณหนึ่งไปคือน้ำลายไหลไปเลย วันนี้นะคะที่ที่มาเจอคุณหนึ่งที่นี่เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเอิงอ่ะชอบกินมันปู
<chuckles>
แล้วก็
อ๋อ
เพิ่งเคยไปกินน้ำพริกน้ำปูมา ก็เลยมาหาที่มาว่าเอ๊ะจริงๆอ่ะมันมาจากปูนา แต่เพิ่งรู้ว่าอยุธยาใกล้ๆกับกรุงเทพก็มีฟาร์ม
มีค่ะ
ที่เลี้ยงปูนา ซึ่งปัจจุบันเนี้ยฟาร์มของคุณหนึ่งอะค่ะ ส่วนใหญ่ทำเป็นเหมือนแปรรูปเป็นน้ำพริกขายหรือว่าขายส่งหรือขายยังไงคะ
อ่า ของเราก็จะมีทั้งเป็นแปรรูปขายเป็นผลิตภัณฑ์ ก็จะมีตัวน้ำพริก มีน้ำปลาร้าปูนา
ค่ะ สักหนึ่งสักหนึ่งเดี๋ยวจะชิมด้วยค่ะ
ใช่ <chuckles> ส่วนปูที่เป็น เป็นตัวมีชีวิต อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการสอนให้คนที่สนใจในการเลี้ยง
อา
หรือว่าสนใจทำเป็นธุรกิจเข้ามาเรียน
ฟรีเหรอคะ
ฟรีค่ะ จะจัดฟรี
ค่ะดีจังเลยอะคือแบบแบ่งปันคนอื่นด้วยอาถ้าเกิดสมมุติว่าแบบเอิงเป็นหนึ่งคนที่มาที่ที่ฟาร์มของคุณหนึ่งเริ่มบอกว่าเนี่ยเอิงอยากจะเลี้ยง
อือฮึ
อยากจะเลี้ยงเป็นแบบอาชีพเลยเอิงซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากคุณหนึ่งไปแล้วเอิงต้องมีอะไรบ้างคะเอิงถึงสามารถแบบ
อา ได้ มีมีใจ
เลี้ยง มีใจอยากเลี้ยง
มีงบประมาณที่ตั้งไว้ อย่างแรกคนที่จะทำเนี่ย ก่อนจะถึงความสำเร็จจะต้องค่อย ๆ ลองทำไปก่อน แล้วก็
ค่ะ
ทีเนี้ยอยากให้เริ่มจากเล็ก ๆ สโกป งบประมาณก่อน
ค่ะ
ว่างบประมาณที่เราไหวในการทดลองเลี้ยง ให้ลองใช้เวลาตรงเนี้ยสักประมาณ สองถึงสาม เดือน
ค่ะ
อา พอผ่าน สองถึงสาม เดือนไปแล้วเนี่ย จากการที่เราลงมือทำจริงเนี่ย ทีเนี้ยเราจะบอกตัวเองได้ดีกว่าคนอื่นแล้ว คนอื่นบอกว่าดีแค่ไหน สำเร็จแค่ไหน เลี้ยงไม่ยาก อันนั้นคือคนอื่นบอก
อืม
แต่สุดท้ายแล้วอะ เราคือคนที่ทำ พอเราลงมือเนี่ย เราจะรู้ว่าเราอะทำได้หรือไม่ได้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่หนึ่งเวลาคุณหนึ่งขายคุณหนึ่งขายยังไงคะ
คู่ ที่นี่ขายคู่ละ หนึ่งร้อย บาท
คู่ละร้อยบาท
ก็จะเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวท้องเนี่ยก็จะเป็นตัวละ สองร้อย ตัวละ สองร้อย เนี่ย ก็คือในท้องตัวเมียเนี่ยค่ะ พอผสมกันแบบเนี้ยเสร็จ เขาก็จะมีลูกในท้องประมาณ ห้าถึงเจ็ดร้อย ตัว
โอ้ไปปุ๊บคือออกได้เลย
ใช่ ใช่
ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปที่บ้านเราต้องมีอะไรคะต้องสร้างบ่อแบบนี้ไหมแบบ
อา ไม่ต้องค่ะ เริ่ม เริ่มต้นใหม่ ๆ เนี่ย ก็จะมีบ่อทางเลือก กะละมังใช้ได้ บ่อฟิวเจอร์บอร์ด
ค่ะ
บ่อฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยต้นทุนจะถูกมากอยู่ที่ประมาณ ร้อย ต้น ๆ เอง เราก็พับเลยมีวิธีพับใน Google เอ่อใน Google ใน YouTube เลย
ไป search ได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ซื้อไปคือปล่อยปล่อยให้เขาอยู่เลยเหรอคะ
ปล่อยก็ปล่อยลงลงในน้ำเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็หาที่หลบซ่อนที่นี่ก็จะใช้เป็นพวกกระเบื้องแผงไข่ต้นไม้ อ่า
นี่ไงมีแผงไข่
ใช่ แล้วก็จะมีโซนหิน เพราะว่าเราจะมีลูกปูเล็กๆให้เขาหลบตามช่องหินด้วย
คุณหนึ่งมันหนีบหรือเปล่าเออต้องมีอะไรก่อนที่จะแบบ ถือมันไหมหรือว่ายังไงอะ
อ๋อ มีอุปกรณ์ค่ะ ถ้ากลัวหนีบ
ฮะ
<laughs>
เออหนีบอย่างนี้เหรอเออหนีบมันก่อนเหรอคุณหนึ่งให้เอิงหนีบมันก่อน
ใช่ใช่ แล้วก็เวลาจับอะค่ะ เราก็แค่กดกดหลังมัน แล้วเราก็ เราก็จับด้านข้างอู้ปูนิ่ม
ปูนิ่มคืออะไรคะ
ปูนิ่มก็คือปูที่เพิ่งลอกคราบลองจับดูค่ะ อันนี้ก็จะแพงโลพันกว่าบาท
อุ้ยนิ่มจริงๆ
พันสองถึงพันห้า
กลัว
หนีบไม่เจ็บอันเนี้ยเพราะว่าเหมือนเขายังไม่มีแรงค่ะ
เหรอคะเหรอคะ อ๋อนี่คือปูนิ่มมันเพิ่งลอกคราบ
ใช่ ใช่
ปกติมันลอกกี่เดือนครั้งหรืออะไรยังไงอะคุณหนึ่ง
ประมาณเดือนละครั้งค่ะ แล้วแต่ไซส์ถ้าไซส์เล็กเขาจะลอกบ่อย
โลละพันเหรอคะ
โลเป็นพันค่ะใช่ ก็จะประมาณอย่างเงี้ยประมาณ ยี่สิบตัว
ยี่สิบตัวพันหนึ่งตกตัวหนึ่งก็
พันห้า
พันห้า
ใช่ แล้วแต่ว่าใครจะตั้งราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าที่เนี่ยพันห้าต้องสั่งไว้ด้วยนะ แล้วก็บอกไม่ได้ว่าจะได้ครบเมื่อไหร่
โอ้โห
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ฟาร์มตลอดทุกวัน
ค่ะก็คือ
เจออย่างเงี้ยก็คือจับ freeze เลย
และอันเนี้ยคือคือ มันลอกมาได้สักกี่วันคุณหนึ่งถ้านิ่มๆแบบเนี้ย
เพิ่งลอกค่ะน่าจะลอกเมื่อเช้าเพราะว่ายังไม่แข็งเลย
เนี่ย เพิ่งลอก
ประมาณสองวันเขาก็จะเริ่มแข็งพอแข็งเขาก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
อย่างอันนี้ก็ลอกลอกเหมือนกันแต่ว่าไม่นานเนี่ยค่ะ สีที่เขาลอกใหม่ๆอ่ะสีเขาจะแจ่มมาก
อืมสีม่วงจริงๆด้วยอ่ะ
อ่าสีเขาจะแตกต่างกัน เพราะว่าเขาเพิ่งลอกคราบใหม่ สมมติเรามีปูร้อยตัวถ้าเราทำปูนิ่มมันก็จะค่อยๆหมดไปเราก็ต้องปล่อยไว้ให้มัน
ให้มันโตบ้าง
ขยายขยายพันธุ์ต่อเพื่อที่จะเรามีรุ่นถัดไปขายด้วย
เวลาขายเราขายแบบเป็นๆหรือเราขายแบบ
ขายเป็นๆค่ะ ถ้าเขาเลือกที่จะเอาไปเลี้ยง
อุ้ยนี่ไงโอ้โหเยอะมาก
อันนี้คือเป็นตัวที่ผสมพันธุ์กันในบ่อแล้วก็ท้อง นี่ก็จะเป็นลูกอย่างเงี้ยค่ะ ตัวละสองร้อยแล้วก็จะมีลูกปูข้างใน อย่างเวลาเราเจออย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแยกไว้เผื่อเผื่อไว้ขาย เพราะว่าราคาเขาจะไม่เท่ากัน
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เอาไปเลี้ยงต่อ
เอาไปเลี้ยง ใช่ก็เอาตัวนี้ไปเลี้ยงแล้วก็ได้ลูกด้วย
ได้ลูกด้วยอันนี้คือถือว่าเป็นรายได้เสริมของคุณหนึ่ง
เสริมเดือนแสน
โอ้อย่าพูดดังไปนะ <laughs> อย่าพูดดังไปเป็นรายได้เสริมที่ดีต้องบอกแบบนี้ดีกว่าเพราะตลาดกำลังโต
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้คุณหนึ่งมีเมนูเหมือนที่บอกตอนต้นจะทำให้ทานด้วยอ่ะไปค่ะ
ได้ค่ะ ใช่ ได้ค่ะ
นี เขาเตรียมไว้พร้อมหมดแล้ว มีกล้องไลฟ์สดด้วยนี่ นี่อะไรอะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของที่นี่เหรอคะ
อันนี้จะเป็นซอสไม่ต้องปรุงมาก
นี่ไง FamilyFarm เลิศมาก น้ำปลาร้าต้องมาทางคนนี้ค่ะ ตั้ม ตั้มเป็นพรีเซนเตอร์น้ำปลาร้านัว
นัวตั้งแต่ยังไม่ได้เปิด
ทำท่าซิทำท่าซิ ทำหน้านัว
นัวตั้งแต่ยังไม่ได้เปิด ใครตำก็อร่อย สูตรนัวบักคัก บักคักแปลว่ามากๆ นัวมากๆ นัวมากๆ
มาถึงค่ะ บ้านคุณหนึ่งจะมาทำเมนูที่มาจากปูนา ที่ได้ยินเสียงฟู่ๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะเราติดเตาเอาไว้ วันนี้จะมาทำเมนูด้วยที่มาจากปูนา อันนี้ชื่อเมนูอะไรคะคุณหนึ่ง
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเมนูปูจ๋าค่ะ จะเป็นเมนูที่เราสอนลูกค้าที่เข้ามาเรียนกับเรา แต่ว่าเราไม่ได้ทำขาย
ค่ะ วิธีการกรรมวิธีก็คืออันนี้เหรอคะ
ง่ายมากก็คืออย่างอันเนี้ยค่ะ เนื้อปูเนี่ยเราเราแกะมาแล้วก็ใส่ผสมไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะใส่เนื้อเนื้อหมูนะคะ
ค่ะ
มีแครอทแล้วก็อันนี้ก็เพิ่มความหนึบนิดนึงก็คือเราใส่วุ้นเส้น
ค่ะ
แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลแค่นี้เองค่ะ
ค่ะ ก็ผสมผสมกันหมักแล้วก็กระดองอันนี้
ก็หมัก ใช่ ก็เป็นจากปูปูนาที่เราเลี้ยงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เราแคะมันขายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือกระดอง
ค่ะ
จริงๆกระดองเนี่ยเราสามารถขายได้ส่งเข้าศูนย์วิจัย เพราะว่าเขาจะสกัดไคตินไคโตซาน
ขายได้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ ขายได้ทุกส่วน
ปูนา นี่ใครจะใครจะเชื่อว่าปูนาตัวเล็กๆนี่คือแบบใช้ได้ทั้งส่วนอะผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้
ใช่
ซึ่งอันนี้คุณหนึ่งเขาทำให้เราเรียบร้อยแล้วกำลังนึ่งอยู่ นึ่งสักพักหนึ่งไม่ต้องสุกมาก เราก็จะทอดเลย ต้องทำยังไงคุณหนึ่งอย่างนี้เหรอ
คว่ำคว่ำหน้าลงค่ะ
อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนเราจะปล่อยปูลงลงหม้ออย่างรวดเร็ว เรียบร้อยโอ้
ก็จะไวมากค่ะ
ทำไมไวขนาดเนี้ย ไฟร้อนมากเลยนะเนี่ย
อันนี้จะประยุกต์นิดนึงโดยการแบบว่าเอาชีสมาโรยหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็อบคือจริงๆพอร้อนปุ๊บพอเราใส่ชีสผงลงไปเงี้ยใช่มันก็จะเยิ้มอ่า
ค่ะ มันก็จะเยิ้ม น่ากินมากอ่ะเรียบร้อยนะคะอย่างที่เอิงบอกไปค่ะว่าเอ่อเมนูต่างๆเนี่ยทำมาจากปูนาทำได้เยอะ
นี่เรียบร้อย
แต่ว่าถ้าเกิดใครก็ตามสนใจนะคะ พวกน้ำพริกต่างๆ สามารถไปสั่งซื้อได้ค่ะ เพจ Facebook
FamilyFarm ฟาร์มปูนาอยุธยาค่ะ search จาก
ค่ะ
Facebook ได้เลย
ใช่ FamilyFarm ฟาร์มปูนาอยุธยา หรือว่าใครก็ตามที่กำลังหารายได้เสริม อยากจะเลี้ยงปูนาเป็นอาชีพก็สามารถติดต่อมาทางเพจได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นัดเข้ามาเลย คือถ้าเกิดคุณซื้อไปอย่างที่คุณหนึ่งบอกไปว่าซื้อไปคู่หนึ่งก็สอนวิธีการเลี้ยง
ใช่
เลี้ยงเสร็จปุ๊บมีปัญหาอะไรก็สามารถส่งคำถามมาได้
ใช่ inbox ถามได้ เพราะเราก็จะมีถามว่าอ่าเลี้ยงเป็นยังไงให้ส่งบ่อส่งอะไรมาให้ดู
ค่ะ
ใช่
อ่ะ คอนแทคตามนี้เลยนะคะ ขึ้นอยู่ให้ด้านล่าง วันนี้ขอบคุณคุณหนึ่งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ